วันนี้เรากำลังจะเผาถ่านนะครับ เราจะทำการเผาถ่านจากถังสองร้อยลิตรนะครับ ซึ่งเป็นเตาเผาถ่านไร้ควัน ที่เราทำการได้จัดทำขึ้นนะครับ แล้วก็ พัฒนาระบบไส้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาเผาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าผลออกมาดีเยี่ยม แล้วก็จะทำวิดีโอมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ทำตามนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับ แล้วก็จะพาไปชมเครื่องทุ่นแรงนะครับ ที่เราทำการตัดฟืน ที่ไร่ดวงดาวทำการเอาไว้ตัดฟืนเพื่อประหยัดแรงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็คือฟืนที่เราทำการตัดเพื่อจะเตรียมลงในถังเตาเผาถ่านไร้ควันของเรานะครับ คาดว่ากองนี้ จะพอดีสองเตานะครับ เครื่องตัดของเรานะครับ เราจะใช้เป็นใบ ใบตัดไม้นะครับ ใบตัดไม้ที่มีความหนาประมาณสองมิลนะครับผม ซึ่งเราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป ประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก็เอามาใส่กับ เอามาใส่กับตัวแท่นตัดนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะครับ เราเปลี่ยนใบตัดเหล็กออก แต่ว่าเราใช้ใบตัวนี้นะครับ คือจะคมมาก แต่ว่า เราใช้เราต้อง ป้องกันใส่แว่นตาแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วก็เวลาตัดเวลาตัดนะครับ ให้เราอยู่ด้านข้าง ด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ให้ไม้ไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เราเราอย่ามาตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าป้องกันอันตราย ถ้ามีการกระเด็นของไม้มันก็จะไม่โดนแล้วครับนี่ แต่ว่าคมมากก็ ตัดแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็ได้ฟืนมาเยอะเลยนะครับผม วิธีการเรียงฟืนนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนิดนึงครับ ผมจะใช้การเรียงในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ในลักษณะสามเหลี่ยม แบบนี้ครับผม จะเรียงแบบนี้แล้วก็ มันจะมีช่องว่างนะครับ ถ้าเราเรียงขึ้นมาเรียงขึ้นมาแล้วมีช่องว่าง แล้วก็ จะเอาตัวนี้มาตั้งนะครับ ตั้งตั้งตั้งให้ไม่มีช่องว่างนะครับ เพื่อจะอัดแน่นให้มากที่สุดเข้าเตาของเรานะครับผม ก็คือหนึ่งเตาของเรา เราจะเผาหนึ่งครั้งต่อ ต่อถ่านหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบ ส่วนมากจะอยู่ที่หนึ่งกระสอบครึ่งถึงสองกระสอบนะครับ ถ้าเป็นกระสอบหัวอาหารสัตว์นะครับผม เราก็จะทำการทดลองเผา ให้ทุกท่านได้รับชม ในอีกสักครู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้พามาดูคร่าวๆก่อน ฐานอิฐของเรา ฐานเตาของเรานะครับ เราจะใช้อิฐสามก้อนครับผม อิฐสามก้อน จะวางอยู่สามมุมนะครับ มุมด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เป็นสามมุมก็ประมาณเก้าก้อนนะครับผม หรือท่านใดจะขุดดินก็ได้นะครับ จะทำการขุดดินก็ดีเหมือนกันครับผม แต่ว่าของเรา มาเผาที่ร่มเราก็เลยหาอะไรมาลองให้มันง่ายๆครับ ส่วนด้านหลังเราก็วางแบบนี้นะครับ ให้ชิดๆกันครับ เน้นให้เน้นให้ไฟขึ้นมาป่อง ป่องด้านหน้านะครับ เน้นให้ไฟขึ้นมาป่อง พอเราใส่ฟืนเข้าไปในเตานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการปิดฝา วิธีการใส่ฟืนนะครับ ที่ดีที่สุดก็เราควรจะใส่ฟืนให้เต็มเตาครับผม ใส่ฟืนให้เต็มเตา แล้วก็ทำการปิดฝาครับผม ปิดฝาแล้วก็จะใช้ดิน ดินหรือว่าดินโคลนนะครับ ที่มีความเหนียวนะครับ เอามาปิดบริเวณรูรั่วตรงนี้นะครับผม รูรั่วตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ ไม่ต้องปิด เพราะว่ามีสายรัดแล้วก็มีลูกยางอยู่ประมาณใช้ประมาณ สองสาม ครั้ง ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเราต้องเอาดินใส่ขอบก่อน แล้วก็ปิดฝาตัวนี้นะครับ ใส่ฟืนเต็มเตาแล้วก็ปิดตรงรูนี้นะครับ ข้างด้านบนก็เอาดินมาใส่บางๆ ขี้เถ้ามาใส่บางๆนะครับ ประมาณสักเซนสองเซนนะครับ ด้านข้างเราจะหุ้มสังกะสีครับผม หุ้มสังกะสีเป็นฉนวนกันความร้อนครับ ตัวนี้ก็เป็นสังกะสีที่เราใช้มานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเอามาใช้อยู่ สังกะสีที่เรามาใช้นะครับ จะเป็นชนิดแบบลอนหรือว่าแบบเรียบก็สามารถใช้งานได้ จะเป็นอลูซิ่งหรือว่าสังกะสีธรรมดาก็สามารถใช้งานได้ครับ วิธีตัดใส่สังกะสีนะครับ เราควรจะใส่ประมาณนะครับผม ประมาณนี้ เวลาเราเก็บถ่าน มันจะได้ไม่เปิดเข้าเปิดออกยุ่งยากนะครับ ก็สังกะสีก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนวิธีเก็บถ่านนะครับ แนะนำให้เปิดฝาแล้วก็ทีนี้ก็ ก็เก็บออกนะครับ เก็บออก หรือว่าตักออกนะครับ เราจะไม่ต้องมายกถังแล้วก็มาแกะสังกะสีบ่อยๆนะครับผม ส่วนวิธีการหุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ เราหุ้มสังกะสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดมีดินนะครับ ดินเราควรจะกรอกบริเวณรอบๆสังกะสีครับผม รอบๆสังกะสีให้เป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ครับผม ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่ก็จะดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องใส่ครับผม อ่า ถ้าเราจะซื้อฉนวนกันความร้อน ม้วนหนึ่งก็ราคา หนึ่งพันหกร้อย เราจะใช้ได้สองเตาครับ แต่ว่าจริงๆก็ถ้าท่านใดเน้นสวยงาม เน้นคุณภาพก็ซื้อฉนวนกันความร้อนครับผม แต่ว่าท่านใดใช้แบบครัวเรือนง่ายๆนะครับ สไตล์ง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งนะครับ เราก็ใช้สังกะสีก็ใช้งานได้เหมือนกันครับผม อ่า ใช้งานได้เหมือนกัน ใช้งานง่ายๆครับ พอเราเผาไปนะครับ ในระยะเวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ความชื้นของไม้นะครับ ไม้ที่เราเอาไปลงในเตานะครับ ควรจะเป็นไม้แห้งเพื่อจะให้เตาของเรานะครับคายแก๊สได้เร็วครับผมคายแก๊สได้เร็ว แต่ว่าถ้าเป็นไม้หมาดหรือว่าไม้สดเนี่ยก็ต้องบวกเวลาเพิ่มเข้าไปครับ เราทำการเอาไม้ ใส่เตาแล้วก็ทำการจุดนะครับผมจุดประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ก็แล้วแต่บางครั้งก็สองชั่วโมงติด บางครั้งก็ สามสี่ ชั่วโมงก็แล้วแต่ความชื้นของไม้ครับ แล้วก็จะมีการคายแก๊สออกมาครับผมคายแก๊สออกมา แก๊ส แก๊สที่ว่าแก๊สนะครับ ก็จะเป็นควันจากในเตาครับผมควันจากในเตา ควันก็คือแก๊สแก๊สก็คือคือเตานะครับ ตามกระบวนการของเขาแล้วก็ จะพุ่งลงมาอยู่ท่อเล็กๆ ที่เราทำการ ทำเป็นท่อแก๊สไว้นะครับ ก็จะพุ่งลงมาก็จะ เห็นความแตกต่างเลยว่าจะแรงกว่าฟืนปกติเราประมาณ สามถึงสี่ เท่าครับผม พอพุ่งลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นปล่องไฟข้างบนครับ เพื่อกระจายความร้อนให้ทั่วถังนะครับ ในกรณีที่ พี่น้องสอบถามว่า เมื่อเตาคายแก๊สแล้ว เราจะหยุด จุดเชื้อไฟได้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราถ้าเตาคายแก๊สแล้วนะครับ เราควรจะจุดไฟไปประมาณอีกสักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับล่อๆไว้นะครับ สักท่อนสองท่อนนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่า เตาของเราคายแก๊สได้เต็มที่แล้วนะครับ ผมถึงถึงจะหยุดนะครับ ผม หรือว่าเราจะหยุดก็ได้ถ้าเตาคายแก๊สแรงเต็มที่นะครับ แล้วทีนี้เตาก็จะคายแก๊สไปประมาณ ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่ความหนาแน่นของเนื้อไม้นะครับผม หลังจากที่เตาคายแก๊สแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม ไม่ต้องมาดับ ไม่ต้องมาปิดในจุดไหนนะครับ เตาตัวนี้จะดับเองอัตโนมัตินะครับผม และก็ไม่มีขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่มีขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไปไหนก็ได้ เราจะทำ เราจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แล้วระยะเวลาผ่านไป หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเก็บถ่านได้นะครับ สมมุติว่าเราเผาวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ไปคายแก๊สอยู่ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น พรุ่งนี้เช้าเราก็มาเก็บถ่านได้เลยครับ หรือว่าเราเผาวันนี้ ประมาณห้าโมงเย็นไปคายแก๊สไปประมาณ ห้าทุ่มนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็มาเก็บถ่านได้เลยครับผม เพราะว่าเตารุ่นนี้เนี่ยจะเย็นไวมากครับ จะเย็นไว ก็จะมีในกรณีนะครับ กรณีที่พี่น้อง บางท่านนะครับ เผาประมาณ ยี่สิบ ครั้งก็จะเจออยู่ประมาณครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าถ่านข้างในเตามันไม่ดับนะครับ มีมีแบบว่าอุ่นๆ หรือว่าเก็บถ่านออกมาแล้ว เปิดฝาทิ้งไว้มันยังมีเชื้อไฟนะครับ ให้ท่านนะครับนำดินโคลนนะครับ ไปปิดรูเล็กๆนะครับ หรือว่าท่อแก๊สอยู่ด้านล่างนะครับผม ในกรณีที่เตาไม่ดับดับดับไม่สนิทนะครับ แต่ว่ากรณีนี้นะครับจะจะเจอน้อยมากนะครับผม เจอน้อยมากให้เรานำดินนะครับผมไปอุดที่รูแก๊สด้านล่างนะครับ ที่รูแก๊สส่วนอื่นไม่ต้องอุดครับ แล้วก็เตาก็จะดับเอง เพราะว่าไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติดนะครับผม อันนี้ก็วิธีการแก้ง่ายๆครับผม ส่วนวิธีการใช้งานของเตาเผาถ่านไร้ควันแบบละเอียดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำวิดีโอแบบครบจบในคลิปเดียว แล้วก็ดูแบบเพลิดเพลินให้พี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะพามารับชมคร่าวๆนะครับ เป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามแล้วนะครับไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปวิธีการสอนใช้เตาเผาถ่านแบบละเอียดครับผมสำหรับวันนี้ พาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ